สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกวลิน สุขสำราญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/7เลขที่ 22 วิชาผสานภาษา ครูผู้สอน ครูธนาพรเชื้อลื่น วันนี้จะมาพูดโน้มน้าวใจเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักกินเองนะคะ การปลูกผักกินเองนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ เช่น การที่เราปลูกผักกินเองนั้นทำให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปหรือผักชนิดต่างๆ ที่เรารับประทานเข้าไปนะคะปลอดสารพิษแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนดูแล แล้วปลูกสร้างมันขึ้นมาเอง ได้ผลผลิตมันขึ้นมาเองทำให้เราค้นพบว่าสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนั้น เชื่อมั่น 100%แน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะปลูกผักกินเองนะคะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ทุกคนก็ต่างรู้ดีกันว่าเกษตรกรสมัยนี้นะคะ ใช้สารเคมีต่างๆกันมากมายนะคะ เช่น การที่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือฉีดพ่นต่างๆนะคะทำให้เกิดผลเสียต่างๆ ตามมาภายหลังได้นะคะ เช่นอาจเกิดก่อมะเร็งหรือโรคภัยต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะนำไปพิจารณาหรือว่านำไปไตร่ตรองนะคะ ว่าผักที่เรารับประทานตอนนี้ ปัจจุบันนี้ปลอดสารพิษหรือเปล่า แต่แน่นอน 50% ไม่ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจนะคะ แน่นอนค่ะ เราต้องปลูกกินเองนะคะทำให้เรานะคะ เชื่อมั่น 100% ว่าที่เรากินนั้นปลอดสารพิษ หรือการที่เราปลูกผักกินเองนั้นมีประโยชน์มากมาย เช่น อาจจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น หารายได้ภายในครอบครัวนะคะ ปลูกผักนำไปขายได้ หรือว่าเราจะนำผักชนิดนั้นนะคะ มาปลูกทำเป็นแปลงเป็นสวนหลังบ้านทำให้เกิดการสวยงามนะคะหรือจะเกิดสิ่งที่ดีนะคะ ต่อตนเองและครอบครัวเพราะได้รับประทานผักปลอดสารพิษเข้าไปนะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอการพูดโน้มน้าวใจเพียงเท่านี้ค่ะ